สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่อง 73 นะ 73 ในลูกาบทที่ 8 ข้อที่1ถึง3ลูกาบทที่ 8 ข้อ1ถึง3นะไปพูดถึงเรื่องของสตรีบางคนที่ไปกับพระเยซูนะครับ เช่น คนที่มีผีร้าย นะครับคนคือมารีนะมารีชาวมักดาลา แล้วก็โยอันนาภรรยาของคูซา นะครับสูสันนา แล้วก็ผู้หญิงอื่นอีกเยอะนะครับ ถามว่าเรารู้จักใครบ้าง <laughs> ไม่รู้จักใครเลย รู้จักคนเดียว มารีชาวมักดาลานะครับ อะไรนะ โยอันนาเนี่ยไม่รู้จัก สูสันนาไม่รู้จัก นะครับ ทำไมพระคัมภีร์บันทึก เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนว่าธรรมเนียมของคนยิวเนี่ยจะค่อนข้าง ไม่ให้ความสำคัญเลยดีกว่า ไม่ให้ความสำคัญกับผู้หญิง นะผู้หญิงเนี่ยอยู่บ้าน จะพูดอะไรก็ไม่พูดให้ผู้ชายพูด นะครับถ้าอยู่ในที่ประชุมนะผู้หญิงก็นั่งนิ่งๆ แล้วผู้ชายก็พูดไป หรือบทบาทสำคัญหรือความเป็นผู้นำครอบครัวผู้ชายมาก่อน ผู้หญิงหมดสิทธิ์นะครับนั่นคือสภาพในเวลานั้นเนี่ย ของผู้หญิงนะครับแต่ว่า มีคนบอกว่าสิ่งที่พระคัมภีร์บันทึกคืออะไรคือกำลังสะท้อนถึงบทบาทของคนที่ถูกเรียกว่าเป็นคนที่ไม่มีความสำคัญ นะครับผู้หญิงเนี่ยไม่มีความสำคัญ แต่คนเหล่านี้มีบทบาทในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ซึ่ง อย่างที่กล่าวสักครู่ว่าสองคนหลังเนี่ยไม่รู้จัก จริงๆผมก็ไม่รู้จักนะว่าสองคนนี้เป็นใครนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่เป็นที่รู้จักแต่สองคนนี้ก็มีโอกาสร่วมกันในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า นะครับ หลายครั้งเราก็เป็นเหมือนหญิงสองคนเนี่ยที่ไม่มีใครรู้จัก โอเคบางคนจะเป็นมารีชาวมักดาลาที่เป็นที่รู้จักหน่อยหนึ่งว่าคนนี้ไงที่พระเยซูรักษาพระเยซูขับผีแต่อีกสองคนหลังเนี่ย อาจเป็นแบบไม่มีตัวตนอยู่ในสังคมเลยว่าไอ้คนสองคนนี้เป็นใครไม่รู้จักเลยแต่หลายครั้งเราก็เป็นแบบคนแบบนั้นเหมือนกัน นะครับซึ่งจริงๆการรับใช้ของเราเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเป็นมารีทุกคน นะครับเราจะเป็นโยอันนาหรือซูซันนาก็ได้นะครับที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง อยู่เบื้องหลังความสำเร็จหรืออยู่เบื้องหลังของ การดำเนิน ให้มันราบรื่น โดยที่อาจจะไม่มีใครรู้เลยว่าอ้าวถ้าขาดคนนี้ไปเนี่ยทุกอย่างจบหมดเลย ก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับซึ่ง การรับใช้พระเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องมีตัวตนเสมอ นะครับโอเคในบางวาระในบางโอกาสอาจจะต้องเสนอตัวตนเข้าไปนิดนึง <laughs> เพื่อให้เป็นที่รู้จักว่าอ๋อคนนี้คือคนนี้นะ อ๋อสูสันนาคือคนนี้นี่นะแต่ ก็มีหลายครั้งที่สูสันนาก็ไม่จำเป็นต้องออกมาบอกว่าฉันคือสูสันนา ก็ไม่จำเป็นนะ สูสันนาก็ทำงานเงียบๆทำงานรับใช้พระเจ้าเงียบๆอยู่ข้างหลังอยู่เบื้องหลังคอยผลักดันคอยสนับสนุนคอย ตอบสนองสิ่งต่างๆที่ขาดอยู่นะครับแล้วก็ผลักดันให้งานมันสำเร็จนะครับ หลายครั้งเราก็อาจจะมีอยู่ในสภาพแบบนั้นเหมือนกันซึ่งถ้าเราอยู่ในสภาพแบบนั้นก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง เรียกร้องหรือ เสนอตัวออกมาเพื่อให้คนเป็นที่รู้จัก ก็ไม่จำเป็นโอเคบางครั้งจำเป็นแต่บางครั้งก็ไม่จำเป็นนะเพราะอะไรเพราะว่าคนที่เห็นการรับใช้ของเราก็คือพระเจ้า นะครับและผมก็เชื่อว่าไม่ใช่พระเจ้าที่เห็นเท่านั้นแหละคนใกล้ตัวของคนคนนั้นเนี่ยหรือคนใกล้ตัวของเราที่ รู้ว่าเราอยู่เบื้องหลังที่รู้ว่าเราคอยสนับสนุนงานต่างๆของพันธกิจให้เดินไปได้ก็รู้นะครับแค่นั้นก็พอแล้วครับ นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้รับใช้พระเจ้าเพื่อที่จะ ต้องการคำชมเชยจากใคร หรือคำ เยินยอจากใครแต่ว่าเรารับใช้พระเจ้าเพื่อตอบสนองพระคุณของพระเจ้า นะนี่คือสิ่งที่เราจะต้อง ระมัดระวังให้ดีนะ อย่ายกตัวเองมากจนเกินไปจนทำให้เรา ลืมจุดประสงค์ที่แท้จริงในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ